สวัสดีครับ พบกับทีมงานคุณภาพ ผมจะพาทุกคนไปดู สอง สถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อในจังหวัดน่านนะครับ จะมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลย
วัดนี้เป็นวัดเก่าในเวียง ตรงข้ามมีอีกวัดที่ใหญ่โตสวยงาม แต่เสน่ห์ของวัดภูมินทร์ก็ไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดเลย ลานกว้างๆด้านหน้าที่ติดกับถนนใหญ่ เข้าไปก็จะพบกับพระพุทธรูปสีทองอร่าม สวยงาม ประดิษฐานทั้งสี่ทิศ ฝาผนังทั้งหมด เต็มไปด้วยภาพวาดโบราณ และภาพที่เป็นเหมือนโลโก้ของจังหวัดน่าน ก็คือภาพกระซิบรัก ก็อยู่ประตูด้านซ้ายของประตูทางขึ้นนี้ หลายคนก็เข้ามาถ่ายภาพคู่กับภาพอมตะนี้ หลายคนก็เข้ามาสักการะพระพุทธรูป
เฮือนฮังต่อ ร้านกาแฟตกแต่งสวนบ้าน ห้อมล้อมไปด้วยน้ำ ต้นไม้ร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อน บรรยากาศน่าน เฮือนฮังต่อที่จังหวัดน่านถูกสร้างขึ้นมาด้วยความรักของเจ้าของที่มีต่อกาแฟน่าน และความสมบูรณ์ของป่าไม้เมืองน่าน ต้องลองไปสัมผัสอากาศสบายสบายร่มรื่น
เมนูซิกเนเจอร์ของเฮือนฮังต่อ หนึ่ง เค้กส้ม ในราคาเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้น สอง มะม่วงสมูทตี้ในราคา แปดสิบ บาท สาม กาแฟ คุณสามารถเลือกเมล็ดกาแฟได้ตามที่คุณต้องการ เมล็ดกาแฟมี หนึ่ง เมล็ดกาแฟของทางร้านเฮือนฮังต่อ สอง สันเจริญ สาม สกาด สี่ บ่อเกลือ ห้า ห้วยขวาก หก มณีพฤกษ์
อันที่จริงคลิปนี้ต้องมี สาม สถานที่นะ ก็จะมีเป็นวัดภูมินทร์ มีเฮือนทางต่อ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์ แต่ว่าพอเราไปถ่ายเนี่ย เอ่อ เราไปถ่ายผิดเวลานิดนึง เราไปถ่ายตอนที่เขากำลังพักกินข้าวกันอยู่ มันก็เลยปิด ก็เราจะมีเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์มาด้วยนะจ๊ะ
เริ่มเลยจ้า
สถานที่ต่อไปค่ะ เราจะมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ค่ะ ไปดูกันเลย
และก็มีรูปภาพเล็กๆน้อยๆจากสถานที่ที่เราได้ไปถ่ายทำมาในวันนี้ครับ